สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดื่มน้ำสมุนไพรกันนะคะ น้ำสมุนไพรที่เราจะทำกันวันนี้ก็คือน้ำกระชายค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีกระชาย กระชายตรงนี้นะคะ ก็คือกระชายเหลือง นอกจากกระชายแล้วนะคะ ในเมนูนี้วันนี้เราจะใส่น้ำผึ้งมะนาวด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวด้วยค่ะ กระชายที่ใช้เนี่ยจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำด้วย อย่างถ้าน้ำประมาณ 1 ขวดเนี่ยก็ใช้กระชายเนี่ยสัก3ท่อนก็พอนะคะ เวลาล้างเนี่ยให้ใส่เกลือไปด้วยนะคะ ล้างน้ำเกลือให้สะอาด ลูบลูบลูบให้สะอาด แต่เราไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ลูบให้สะอาดเลย ล้างกระชายให้สะอาด จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำกระชายเนี่ยมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆๆๆๆค่ะ นี่ก็คือกระชายที่เราหั่นมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะใช้น้ำต้มสุกที่พักไว้เย็นแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำต้มสุกที่พักไว้เย็นแล้วนะคะ เอากระชายเนี่ยใส่ลงไปในเครื่องปั่น แล้วก็เทน้ำต้มสุกลงไปเลย ปั่นกระชายจนคิดว่ากระชายละเอียดนะคะ ไม่ต้องปั่นนานค่ะ แป๊บเดียวกระชายก็ละเอียดแล้วนะคะ พอเปิดเครื่องปั่นมามันจะมีฟอง ตรงนี้ให้เราตักฟองทิ้งไปเลย ตักฟองออกทิ้งไปเลย แล้วก็นำน้ำที่ปั่นได้นี่แหละมากรองในกระชอนค่ะ เราจะกรองในกระชอนหรือผ้าขาวบางก็ได้นะคะ วันนี้กรองในกระชอนเราก็จะกรอง2รอบเลย เพียงเท่านี้เราก็ได้น้ำกระชายพร้อมดื่มเลยค่ะ นะคะ น้ำกระชายพร้อมดื่มเลย นำไปแช่เย็น ดื่มเย็นๆก็ชื่นใจค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบรสชาตินะคะ น้ำกระชายเพียวๆเนี่ย เราก็อาจจะผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ผสมน้ำผึ้งมะนาว ลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับน้ำกระชายได้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป ใส่น้ำกระชายลงไป ก็จะได้น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวที่แบบรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลย เราสามารถนำน้ำกระชายเนี่ยไปประยุกต์ผสมกับเครื่องดื่มชนิดต่างๆได้นะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อย กระชายเนี่ยมีประโยชน์เยอะมาก ดื่มแล้วสดชื่น บำรุงสมอง ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ น้ำกระชายชื่นใจได้ประโยชน์ค่ะ